สวัสดีครับ กล้าวัดกลับมาแล้วนะครับวันอาทิตย์นี้ผมขอมาทำหน้าที่แทนต้นกล้านะครับ คือจริงๆแล้วมันก็ไม่ควรต้องเป็นการทำหน้าที่แทน แต่ว่าคือ ผมได้มีโอกาสมาดูแล้วอาทิตย์นี้มีเวลาพอว่างมาดูก็เลย คือจริงๆแล้วก็ดูทุกอาทิตย์นะ แต่แค่ไม่มีเวลาถ่ายคลิป แต่อาทิตย์นี้มีเวลาถ่ายคลิปครับ แล้วก็กล้าไม่ว่างพอดี ผมก็เลยจะมา ถ่ายคลิปแทน นะครับ ขอพูดก่อนอื่นเลย นิดนึงก่อนที่จะพูดถึงเกมวันนี้ที่แมนยูเจอเบิร์นลี่นะครับ ขอย้อนไปพูดถึงเกมที่แมนยูชนะเชฟฟิลด์ก่อน เพราะว่า เกมนั้นนะครับเราอาจจะไม่ว่างกันทั้งคู่ก็เลยไม่ได้มีโอกาสถ่ายคลิปมาให้ทุกคนนะครับ แต่ว่าเกมนี้ ว่างแล้ว เพราะฉะนั้นขอย้อนไปคุยกับเชฟเรื่องเชฟฟิลด์นิดนึง เกมเชฟฟิลด์ก็ถือว่าอึดอัดในช่วงแรกๆนะครับ คือมันยิงไม่ได้สักที สุดท้ายก็ โดน พอโดนเพราะความผิดพลาดตัวเองมันก็น่าเสียดาย แต่ว่ามันทำให้เห็นว่าเราก็มีความสามารถ เฉพาะตัวที่โดดเด่นเหมือนเดิม บรูโน่สุดยอดเหมือนเดิม แม็กไกวสุดยอด แล้วก็ฮอยลุนก็ได้โอกาสยิงก็ถือว่า happy นะครับเกมนั้น แต่วันนี้ไม่ได้มาพูดถึงเกมนั้น มาพูดถึงเกมนี้ แมนยูเจอเบิร์นลี่ ก่อนที่ผมจะไปเรียบเรียงตามความ ช้าเร็วของเกมนะครับ หรือว่าความ ตามเกมไปเนี่ย ผมขอมาพูดถึงจุดที่ดีของแมนยูเกมนี้ก่อน จุดที่ดีแมนยูเกมนี้ผมขอชมก่อนโอนาน่าจริงๆแล้ววันนี้โอนาน่าเหนียวมากนะครับ วันนี้โอนาน่าเหนียวใช้ได้เลย อาจจะโดนได้ประมาณอีกลูกสองลูกเลยก็ว่าได้หลายๆลูกที่เขามงมาแล้วมีเซฟมือเดียวก็มี มีลูกที่เขายิงไกล มีลูกที่หลุดเดี่ยวนะครับ ของลาฟอสเตอร์ก็เซฟได้ ลูกยิงไกลของวิลสันโอโดแบร์ก็เซฟได้ แล้วก็จะมีลูกมง ผมจำไม่ได้ใครมง ก็เซฟมือเดียวไว้ได้ ผมมองว่าเกมนี้โอนาน่า ดี ข้อดี เอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อน พูดแค่ว่าเซฟดี อย่างที่สองก็คือ เอ่อบรูโน่ครับ ก็ยังคงดูสำคัญเหมือนเดิม ก็สามารถ จ่ายบอลได้อย่างครีเอทีฟ แล้วก็มีการ เล่นได้อย่างชาญฉลาดนะฮะ ก็จ่ายบอลได้ แบบสุดยอดอะแบบ มันมีหลายลูกที่เรานึกไม่ถึงแล้วจะเขาจ่ายได้ มันก็ถือว่าดีนะฮะ อย่างที่สามคือข้อดีของแมนยูอีกอย่างหนึ่งในวันนี้นะครับ ก็คือผมมองว่าเกมรับเนี่ยโดยรวมแล้วเล่นโอเคนะฮะ แล้วผมมองว่าต้องชมแม็กไกว เกมเนี้ยผมรู้สึกว่าแม็กไกวเนี่ย เริ่มคงที่ฟอร์มตัวเองที่มันอาจจะไม่ได้โหดแบบโหดสุดๆไปเลย แต่ผมมองว่าเป็นมาตรฐานที่โอเคของแมนยู คือเปรียบเทียบกับกองหลังที่ผ่านๆมาในอดีตเนี่ยผมมองว่า มาตรฐานพอใช้ได้ แบบว่าโอเค อยู่ในค่อนข้างโอเค ในเกณฑ์โอเคแล้วกันนะ อ่ะ เรื่องดีๆ อ่ะมีอีกเรื่องนึงแล้วกันอ่ะ ก็คือเอริกเซนก็เล่นโอเควันนี้ก็จ่ายบอลได้ พอครองบอลได้นะครับ ในในแดนกลาง โอเค ทีนี้เราจะมาไล่ในเรื่องรูปเกมแล้วครับ เพราะเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องข้อเสียหลังจากผมไล่รูปเกม เริ่มมาแมนยูก็เหมือนเดิมครับ จ่ายบอลกดดันเขาได้เรื่อยๆ แล้วก็เหมือนทุกเกมก็คือ ได้เขาก็ได้มีโอกาสสวน แล้วก็ ทำให้เราหวาดเสียวได้อยู่ทุกครั้งเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ยังคงครองเกมแล้วก็ได้จบ แต่ความว่าได้จบในช่วงครึ่งแรกนะครับ ในช่วงต้นเกมด้วยซ้ำเนี่ย หลายๆครั้งมัน มันน่าผิดหวัง คือ ผมยังยืนยันคำเดิมว่าแมนยูมันดู มันดูกึกกึกกักกักอะครับ มันแบบไม่มีแผน มันดู จะต่อบอลยังไงก็ดูอึดอัดอะฮะ มันต้องไปถึงปีก ปีกแล้วคอส คอสก็ทำอะไรไม่ได้ข้างใน พอมาข้างหน้ายิงไกลก็ยิงทิ้งยิงขว้าง ยิงเบาบ้าง อะไรก็ไม่รู้ แต่มันจะมีหลายๆโอกาสครับที่ได้เล่น แล้วก็มันจะมีช็อตบรูโน่ยิงชนเสาลูกหนึ่ง ด้วย แต่พอต้นเกมนั้นนะครับ เร่งเร่งไปเรื่อยๆ ก็ครองบอลอยู่เรื่อยๆ สุดท้ายแล้วพอหลังช่วง สามสิบ นาทีของเกมนะครับ หลังจากนั้นจนถึงพักครึ่งนะฮะ โดนเขาครองใส่เลยครับ โดนเบิร์นลี่โถมใส่บุกหนักแบบ ผมยังงงอยู่เลยว่าโมเมนตัมมันเสียอะไรขนาดนั้นแบบไม่เข้าใจจริงๆนะ แล้ว ตอนนั้นนะแอนโทนีก็เสียบอลเยอะในช่วงด้านขวา ตอนแรกๆนะฮะ แอนโทนีเสียบอลค่อนข้างเยอะ แล้วก็โดนเขาโหมครับ โดนเบิร์นลี่โหมใส่ในบ้านตัวเองอยู่ สิบห้า นาทีเต็มๆ ตอนนั้นผมจำได้เลยว่า ช่วงนาทีที่ สี่สิบ เขาเปิด พรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาเปิดเอ่อเป็น stat ขึ้นมาฮะ ว่า ใน สิบห้า นาทีหลังเนี่ยใครครองบอลเท่าไหร่ แมนยูเนี่ยครองบอลไปเพียงแค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ และเบิร์นลี่ครองไป หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มัน มันแตกต่างกันมากนะฮะ ผมมองว่าโอ้โห เล่นอย่างนี้นี่ไม่ไหวนะฮะ เพราะว่าเราเล่นในบ้านนะฮะ เราให้เบิร์นลี่ทีมที่อยู่ในแทบจะตกชั้นอยู่แล้วเนี่ย มาครองใส่เราอย่างนี้คือมัน มันเสียรูปเกมมาก แต่ว่าก็พักครึ่งไปก็จบไป ศูนย์ศูนย์ อีกอย่างหนึ่งที่ผมมองว่าปีนี้แมนยูเนี่ยมีปัญหาเยอะก็คือ พอมันมีการต่อบอลไปมาหรือว่า ต่อแล้วเขาจะได้จบอะครับ ทุกครั้งจะมีพื้นที่ให้เขาได้ยิงหน้ากรอบเขตโทษตลอด เรามีปัญหากับลูกยิงไกลมากครับ คือผมไม่ได้มองแค่ว่าโอเค เราผมจะบอกว่าเราต้องช่วยโอนาน่านะครับ ผม จะยืนยันคำเดิมว่าต่อให้เขาจะดูมีความผิดพลาดเยอะแค่ไหน แต่ผมยืนยันว่ากองหลังเราต้องช่วยเล่นกับเขาด้วย เพราะอย่าลืมว่า ประตูแมนยูมันไม่ได้ มีดีๆเยอะอะครับ แล้ว ดี เค อาร์ ก็ย้ายออกไปแล้ว แล้วก็จบไปแล้ว เราก็จบกับ ดี เค อาร์ ไปแล้ว เราต้องเริ่มต้นใหม่แล้ว เรามีโอนาน่าตอนนี้ก็ได้แค่นี้ก็ต้องช่วยกันเล่นครับตอนเนี้ย ผมรู้สึกว่าแมนยูไม่ช่วยกันเล่น แล้ว หลายๆครั้งในปีนี้เราโดนยิงไกล เพราะว่า แล้วเราก็ไปโทษโอนาน่าว่าแบบเฮ้ยทำไมไม่ดีโอเคครับโอนาน่าไม่ดีก็ส่วนโอนาน่าไม่ดีครับแต่โอนาน่าไม่ดีไม่ใช่ว่าเราต้องไปแก้ที่โอนาน่าอย่างเดียวเราต้องไปแก้ตรงจุดที่ว่า เฮ้ยทำไมมันได้ยิงวะ อย่างวิลสันโอโดแบร์ลูกนั้นโล่งจริงๆนะฮะลูกปั่นเข้ามุมขวาน่ะนะโอนาน่าเซฟไว้อะแต่คือมันโล่งจริงๆคือมีตลอดเวลาเลยครับที่แมนยูจะมาโดนส่องไกล มันไม่มีตัวเพจไม่มีตัวบีบให้แบบมีมุมยิงน้อยลงหรืออะไรมันไม่มีจริงๆครับ ก็ต้องเป็นแบบสิ่งที่ต้องไปพัฒนานะครับผมมองว่าแบบโอนาน่าไม่ดีก็จริงแต่ว่าไม่ได้แปลว่าต้องพัฒนาแค่โอนาน่านะครับต้องพัฒนาตรงคนที่เล่นเกมรับด้วยต้องช่วยกัน mark ช่วยกันนั่นช่วยกันเล่นหน่อยไม่ใช่ให้ไปหวังโทษโอนาน่าอย่างเดียว หมดพักครึ่งไปครับ มาครึ่งหลังก็รูปเกมก็เหมือนเดิมเลยครับ พับมาแมนยูก็เล่น ต่อบอลแบบอึดอัดแต่ว่าก็ได้จบอยู่บ้างคือมันไม่ได้อึดอัดสุดๆนะครับแต่มันเพียงมันแค่มันจบไม่ได้ มันจบไม่ได้สักทีแล้วก็ มันแบบมันมันอึดอัดอะคือมันรู้สึกอึดอัดจริงด้วยคือมันจบไม่ได้อะคือมันมันครองเกมแต่มันจบไม่ได้ ซึ่งมันก็ย้อนไปอย่างเดิมครับว่าเราจะทำยังไงให้ฮอยลุนมีส่วนร่วมในเกมได้ ผมต้องเริ่มโทษที่ฮอยลุนแล้วเพราะว่าผมมองผมมองว่าบางโอกาสจังหวะบางจังหวะอะไรต้องสามารถมีส่วนร่วมได้มากกว่านี้แต่ก็ยังต้องโทษรูปเกมอยู่เหมือนเดิมว่าทำยังไงให้ฮอยลุน หายไปเหมือนเดิมทุกเกม แบบนี้ตลอดเวลาไม่รู้จะทำยังไงจริงๆคือฮอยลุนหายทุกเกม ต้องไปแก้แผนมาให้ได้ครับทำยังไงก็ได้ให้ฮอยลุนไม่หายนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ดูน่าโมโหมากในช่วงครึ่งเวลาหลังเนี่ยคือ ทั้งครึ่งแรกครึ่งหลัง ผมมองว่ากานาโช แบบ เกมนี้กานาโชมีโอกาสเลี้ยงขึ้นไปบ่อยมากครับโดยเฉพาะครึ่งหลังเนี่ย แมนยูจบไม่ได้แต่จบไม่ได้ไม่พอคือไม่คมครับคือผมมองว่าหลายๆโอกาสที่ กานาโชหลุดเดี่ยวไปอย่างเงี้ยฮะ อย่างแรกเลยโดนตามทันอย่างที่สองคือพอตามทันแล้วมันไม่มี movement ที่มันจะทำให้เฮ้ย ดูแบบมีผลงานอย่างอื่นเช่นการจ่ายให้เพื่อนหรือการคือมันมุ่งไปอย่างเดียวเลยมันมุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวซึ่งการมุ่งไปข้างหน้าของเขาเนี่ยมันไม่ได้มุ่งแบบล่อหลอกกองหลังมันเป็นการมุ่งไปในเส้นตรง ที่สุดท้ายแล้ว ก็โดนกองหลังบีบ แล้วก็จบ ไม่ได้จบด้วย แล้วคือ กานาโชเกมนี้คือมุ่งแต่จะพุ่งจริงๆ คือเข้ากรอบเขตโทษหลายทีมากครับกานาโชเกมนี้แล้วก็พอเข้าได้ปุ๊บพุ่งล้ม คือ ใครจะไม่เห็นด้วยกับผมผมยินดีนะครับ พูดมาได้เลยแต่ว่าผมรู้สึกว่าเกมนี้กานาโชพุ่งล้มง่ายมาก หลายๆครั้งผมรู้สึกว่าแมนยูพุ่งล้มบ่อยมากเกมนี้ในกรอบเขตโทษเราจะหวังจุดโทษเดียวไม่ได้ฮะผมรู้สึกว่า ถ้ามีโอกาสเล่นไปก่อนต้องได้จบ ถ้ามันโดนจริงๆแล้วล้มจริงๆค่อยล้ม แต่ถ้ามาแบบกานาโชอย่างนี้ สองสาม จังหวะฮะ พอ หมดไม่รู้จะไปยังไงต่อพุ่งล้มแม่งเลย คือมันมันไม่ไหวอะฮะ อย่างนี้มันจะโดนใบเหลืองด้วยนะครับ ถ้าถ้าทำอย่างนี้บ่อยๆเนี่ย <coughs> อย่างที่สอง อีกอย่างหนึ่งที่เป็นช่วงครึ่งหลังที่หนักมากเลยคือการจบสกอร์ หลุดไปบ่อยมากครับ ผมมีอยู่ช่วงหนึ่งแบบติดๆกันเลย ช่วงที่บูโน่แทงแบบ คือเบิร์นลี่เนี่ยเขาเล่นลายสูง แล้วบูโน่แทงคมหลายลูกมากฮะ แต่สุดท้ายแล้วน่าผิดหวัง มันจะมีลูกที่อีริกเซนหลุดลงไป แต่ว่าก็ช้าก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วก็พอช้าเสร็จปุ๊บ จ่ายให้เพื่อนก็ติด พอ ขึ้นไปข้างหน้าปุ๊บ แบบกะอันโทนี่สวนมายกบอลไปปุ๊บ กานาโชก็เลี้ยงไปไม่ได้อะไร แอนโทนี่หลุดไปยิงก็ติด แอนโทนี่หลุดไปหลายทีก็ยิงติด ครึ่งหลังนี่คือแบบหงุดหงิดมากฮะ เพราะว่ายิงยังไงก็ติด หรือไม่ก็วิ่งช้า หรือไม่ก็ เสียเปรียบเลี้ยงบอลให้เสียเปรียบอะฮะ คือครึ่งหลังในหน้าแบบ หน้าหมั่นไส้มาก คือแบบโอ้โห เล่นอะไรก็ไม่รู้ คือมันเล่นดีนะ คือมาโอบูโน่มันก็จ่ายบอลดีนะ แต่ยังไงก็ไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกที่เป็นปัญหาในช่วงต้นครึ่งหลังนะ อันนี้คือเราพูดแค่ต้นครึ่งหลังนะ ปัญหาที่ผ่านมาคือเป็นช่วงจนกว่านาทีที่เจ็ดสิบอะ นี่คือช่วงแรกๆของครึ่งแบบช่วง ยี่สิบ นาทีแรก สามสิบ นาทีแรกของครึ่งหลังนะ แมนยูทั้งเกมอะมีปัญหาเรื่องการตัดสินใจครับ มากๆเลย แล้วคำว่าการตัดสินใจเนี่ย มันจะมีผลต่อประตูด้วยนะ ถามว่าคำว่าตัดสินใจคืออะไร การตัดสินใจเคลียร์ ตัดสินใจ เอิ่ม ตัดสินใจจ่ายบอลนะฮะ มันจะมีหลายครั้ง โอเคครับ เราเข้าใจ ถ้าเราเป็น เรามีประตูโอนาน่า เราอยากบิวอัพจากข้างหลัง อันนี้เข้าใจครับ แต่มีหลายครั้งหลายคราแล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกในปีนี้ หลายๆเกมในปีนี้ที่เราเสียประตู หรือว่ามีการผิดพลาดจากการจ่ายบอลจากแดนหลัง ผมรู้สึกว่าการจ่ายบอลจากแดนหลังเขาเนี่ยไม่ชัวร์เลย ไม่ชัวร์เลย คือมันมี คือโอเค ส่วนมากอะครับ รอดแหละ แต่มันจะมีบางครั้งบางคราที่บูโน่ได้บ้าง คาเซมิโร่ได้บ้าง ที่จ่ายไปแล้วติดแล้วให้โอกาสเขาสวนน่ะ แบบปุ๊บ แล้วสวนแล้วเขาได้จบนะฮะ เขาแค่ไม่คม ผมจะบอกว่าเกมนี้เนี่ย อย่างแรกเลยโอนาน่าเซฟดี อย่างที่สอง เบอร์ลี่ไม่คม เพราะว่ามีหลายครั้งหลายคราที่เราจ่ายพลาดแล้วเบอร์ลี่ได้สวน จากแค่การบิวอัพจากแดนหลัง มัน มันควรจะเป็นอย่างนั้นไหม เราควรจะชัวร์กว่านี้ไหม การบิวอัพจากแดนหลัง แล้วผมรู้สึกว่า เนี่ย นี่คือสิ่งที่เราขาดไป เราต้องการลิซันโดมาร์ติเนสกลับมาเพื่อที่ว่าเขาบิวอัพจากแดนหลังได้โอเค มีความนิ่ง มีความจ่าย มีการจ่ายบอลได้ที่สบาย ที่ split กองหลังได้ ที่สามารถแบ่งเส้น กองกลางเขาได้ สามารถแทงทะลุกองกลางเขาได้ อย่างนี้โอเค แต่ตอนนี้เราไม่มีตรงนั้น แล้วเราตัดสินใจได้แย่มาก เราตัดสินใจเคลียร์ได้แย่มาก มีหลายลูกมากครับ รวมถึงลูกเสียประตูด้วย ที่เราเคลียร์ได้ย่ำแย่ จังหวะบูโน่เคลียร์ เคลียร์เตะ แบบว่าจุดพลุขึ้นไป สุดท้ายเกือบมาได้มันเกือบเสียประตูเพราะว่าจุดพลุขึ้นไปแต่ไม่ไปข้างหน้ามาลงหน้าประตูตัวเอง เขามงเกือบเสียประตู อีกครั้งหนึ่งที่หลายๆครั้งก็มีที่ ไม่น่าเคลียร์แต่ก็เคลียร์เช่นจังหวะมีจังหวะหนึ่งนะผมจำไม่ได้แต่เป็นแม็กไกวมีเวลา แต่ก็เคลียร์ทิ้งผมรู้สึกว่าบางทีอะครับถ้ามันมีเวลาไม่จำเป็นต้องเคลียร์ทิ้ง ถ้ามีเวลานะไม่ต้องเคลียร์ทิ้งคือผมรู้สึกว่าการตัดสินใจอะหน้าประตูของเราไม่ดี แต่เกมรับอะโอเคนะเกมรับวันนี้ไม่ได้แย่แต่การตัดสินใจเคลียร์บอลจ่ายบอลไม่ดีหน้าประตู อ่ะ แต่แมนยูก็นำนาทีแปดสิบนะฮะแมนยูนำจากการที่ซันเดอร์เบิร์กก็เขาเคาะบอลกันหน้าประตูซันเดอร์เบิร์ก จ่ายพลาดนะครับพยายามจ่ายให้ทางแบ็คของเขาแล้วก็แอนโทนีมาโฉบแล้วก็ ยิงเข้าไปนะครับอ่ะมาพูดถึงลูกนี้ผมคิดว่า สิ่งที่ต้องชมก็คือต้องชมครับ แอนโทนีลูกนี้ขยัน ขยัน แบบว่าวิ่งไล่มาแล้วก็ตัดบอลได้แล้วก็ แล้วก็จบด้วยตัวเองอันนี้ถือว่าขยันถือว่าดีนะครับผมยอมรับเรื่องนี้เลยว่าดีลูกนี้ อีกอย่างหนึ่งคือการจบสกอร์ลูกนี้โอเคถือว่าจบได้ดีความแรงอาจจะไม่ได้ดีมากแต่เรื่องทิศทางนี่สุดยอด คือต้องยอมรับว่าซันเดอร์เบิร์กครับด้วยความที่เขาพลาดไปเขาก็มาพยายามชนแอนโทนีจากด้านหลังแล้วก็ทำให้แอนโทนีเนี่ยเซแล้วก็ยิงแปลกๆแต่ว่าผมมองว่าลูกนี้คมยิงดีนะครับเลือกทิศทางได้ดีน้ำหนักไม่ดีมากแต่ว่าถือว่าทิศทางโอเค ผมคิดว่าลูกนี้แอนโทนีทำได้ดีนะครับแล้วก็รู้สึกว่าโอเคกับแอนโทนีลูกนี้ถือว่าคม แต่มันก็แบบคิดใจหนึ่งที่ว่าก่อนหน้านี้ก็ควรจะได้ลูกสองลูกนะฮะแอนโทนีแต่ การที่แมนยูได้บอล แล้วยิงเข้าจากการที่ความผิดพลาดของเบิร์นลี่โอเคมันเป็นประตูอันนี้เรา happy แต่ เกมนี้มันไม่ควรจะต้องได้ประตูเดียวจากความผิดพลาดของเบิร์นลี่โดยตรงมันควรจะมีโอกาสที่เรายิงเข้าจากการ set play ของเราบ้างจากการที่เราเล่นเท้าสู่เท้าแท็กติกของเราที่เล่นกันแล้วยิงเข้าอ่ะมันไม่มีต้องรอให้เบิร์นลี่พลาดถึงเราจะได้ มันก็แอบอึดอัดตรงนั้น ว่าแบบโหพอจะได้ก็ต้องมาโดนให้เบิร์นลี่พลาดอ่ะ แล้วถ้าเราไปเจอทีมใหญ่กว่านี้แล้วเขาไม่พลาดให้เรานี่เรามีปัญหานะ เพราะอย่าลืมว่าเบิร์นลี่นี่เป็นทีมท้ายๆของ อังกฤษในพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะฮะ คือถ้าไม่พลาดให้ก็จะไม่ยิงเลยใช่ไหม ก็แต่ว่าก็ไม่บ่นแล้วกันก็ถือว่าได้ ก็โอเคไปครับจังหวะนั้นแอนโทนีได้แล้วก็ก็มีท่าดีใจที่ค่อนข้างจะกวนกวนส้นตึกก็อย่าเรียกว่ากวนดีกว่าเรียกว่า ก็โอเค happy กับเขาครับคือผม ผมยอมรับตรงๆกับทุกท่านนะครับว่าปีนี้ผมไม่ได้ชอบแอนโทนีมากเพราะว่ารู้สึกว่านักเตะราคาแพงเนาะแล้วก็ ยังฟอร์มก็ยังไม่ดีในปีนี้เลยช่วงต้นครึ่งช่วงครึ่งแรกก็จบไม่ดีแต่ว่าเราก็เสียบอลเยอะแต่ว่าไม่เป็นไร ครึ่งหลังยิงได้แล้วก็ happy กับเขานะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าหลายๆอย่างที่แอนโทนีทำในช่วงปีเนี้ย มันไม่โอเคเช่นการที่ชนะนิวพอร์ตแล้วดีใจเวอร์วังอะครับโอเคยิงเข้าต้องดีใจแต่ผมรู้สึกว่าแบบ คือมันต้องละอายใจนิดนึงนิดนึงนิดนึงคือยิงเข้าต้องดีใจแต่ไม่ต้องขนาดแบบว้าแบบบ้านิวพอร์ตมัน มันทีมลีกทูต่างจากเราสาม division นะฮะ แค่แอนโทนีตัวเดียวก็ซื้อนิวพอร์ตได้หลายทีแล้วฮะ สามสี่ ทีอะ แอนโทนีร้อยล้านอะฟรีนิวพอร์ตยังแบบนิดเดียวเองอะราคานิดเดียวคือแบบโอ้โห มันไม่ต้องขนาดนั้นอีกอย่างหนึ่งคือ การกระทำกับโคเวนทรีครับที่ไป ผมไม่จำไม่ได้แล้วท่าอะไรแต่แบบไป แบบ จุๆเขาอย่างนี้หรือสักอย่างนี่แหละหลังจากชนะจุดโทษคือผมอยากให้เราละอายใจบ้างอะฮะคุณไม่ยิงมาทั้งปี แล้วคุณมา จุจุใส่คนที่ ที่ตีเสมอคุณมา สามสาม ทีมในแชมเปี้ยนชิพ คือคุณต้องละอายใจบ้างนะครับคุณลงมาทีมโดนสามลูกอะเสียคือทีมเสียศูนย์ไปเลยอะสามลูกนั้นน่ะแล้วคุณไปจูจูเขาอะ โอ้ มันท้อเหมือนกันนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าเกมเนี้ยผมชื่นชมที่ยิงได้ยิงคมในลูกนั้น จังหวะอื่นต้องไปพัฒนากว่านี้ แล้วก็จังหวะการคัดซ้ายแล้วยิงเนี่ยต้องดีกว่านี้ความหมายของผมคือมันต้องมี option มากกว่านี้ไม่ใช่ว่าจะ เอ อาร์ เอ อาร์ เข้าซ้ายยิงเขาอ่านหมดแล้วครับ โอเคถือว่าแอนโทนีไม่ไม่พูดเยอะแล้วกันผมไม่อยากให้คนมาแบบโฟกัสเรื่องแอนโทนีอย่างเดียว อย่างที่สอง พอโดนอ่าไม่ใช่อย่างที่สองพอโดนหลังจากพอนำปุ๊บก็โอเคก็มี ได้ ยิงต่อแต่ว่าก็ดูแผ่วๆครับพอนำปุ๊บดูแผ่วๆดูแบบผ่อนเกมลง แล้วก็มีจังหวะที่เขาได้สวนขึ้นได้มีการบุกพับเรามากขึ้น ซึ่งถ้าเราเป็นทีมใหญ่แบบแมนยู เอาเป็นว่าเป็นทีมใหญ่อะเป็นทีมฟุตบอลโดยรวมดีกว่า อยู่ในสถานการณ์แบบแมนยูที่เรานำ ในโอลด์แทฟฟอร์ดบ้านตัวเองเป็นทีมที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานตัวเองเป็นทีมใหญ่ ผมรู้สึกว่าพอเบอร์ลี่เขาพับใส่เราแล้วหรือว่าบุกใส่เรามากขึ้นเพราะเขาต้องการประตูไล่ตีเสมอเราเนี่ย เขาจะเปิดเกมรับมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราต้องมีความพยายามในเกมบุกมากขึ้นในระหว่างนั้นไม่ใช่จะให้เขาบุกเราอย่างเดียว และสุดท้ายครับพอบุกเรามาเรื่อยๆเกมลูกเนี้ยลูกที่โดนเนี่ย ผมไม่อยากให้โทษ โอนาน่าอย่างเดียวผมอยากให้โทษคาเซมิโร่ด้วย คาเซมิโร่ คือผมรู้สึกว่าคาเซมิโร่เขาไม่ใช่กองหลังอย่างแรกเลยคือ กองหลังเนี่ยเกมนี้ต้อง ต้องพิจารณาเลยนะครับผมมองว่า แมนยูเรากองหลัง ไม่สม่ำเสมอเลย คือโอเคเราตัวเจ็บเยอะแต่ว่า ตัวที่ลงมาแต่ตัวไม่ว่าจะเป็นคาเซโมคาเซมิโร่โทษคาเซคาเซมิโร่ลินเดลอฟหรือใครก็ตามที่จะมาเล่นในปีนี้ไม่สม่ำเสมอ อย่างคาเซมิโร่ในเกมที่แล้วก็มีข้อผิดพลาดนะครับโคเวนทรีอ่ะ จังหวะที่เอลิซิมยิงเข้าลูกแรกอะคาเซมิโร่ mark ผิดนะฮะ แล้วพอมาจังหวะแบบนี้ผมเข้าใจนะครับแกนิ่งแกเป็นคนที่มีประสบการณ์แกนิ่ง เข้าใจในสิ่งที่แกพยายามทำก็คือแกพยายามมงคืนประตู เพราะว่าบอลมันโด่ง แต่ถ้าถ้าแกชัวร์จริงแกต้องมงให้ถึง ไม่ใช่มงเบาๆอย่างเห็นไหมครับมันคือการตัดสินใจอีกแล้วแมนยูพลาดเพราะการตัดสินใจหน้าประตูอีกแล้วหน้าประตูตัวเองตัวเองจะตัดสินใจเคลียร์ไม่ดีพอจะเคลียร์ก็เคลียร์ไม่ดีพอจะคืนก็คืนไม่ดี พอจังหวะควรจ่ายก็ไม่จ่ายจังหวะควรเคลียร์ก็ไม่เคลียร์ และเนี่ยครับคาเซมิโร่ก็หม่งไม่ดีหม่งเบาพอหม่งเบาครับทำให้ โอนาน่าต้องออกมาต่อยบอลซึ่งก็ไม่โดน ก็โอนาน่าครับเราเห็นมาทั้งปีแล้วครับการที่โอนาน่าออกมาควักบอลเนี่ยไม่เคย work เลย เกมเจอวูฟต้นฤดูกาลเนี่ยเป็นเครื่องพิสูจน์ให้เราดูแล้วว่าเรารอดตายมาโอนาน่าพลาดเกมนั้นแต่เรารอด ที่ออกไปชกเขาเต็มๆเลยครับไม่โดนบอลชกเขาเต็มๆเราเกมนั้นเรารอดนะครับแล้วเราก็โดนด่าว่าโอ้โหขี้โกง วี อาร์ อะไรไม่รู้ เกมนี้ทำให้เราเห็นแล้วครับว่าโอนาน่าพลาดเหมือนเดิม ออกไปต่อยบอลต่อยเขาซะงั้นอัมดูนี่ครับเข้าอย่างนี้เลยมาเป็นรถถังจิตเมืองนนท์เลย โอ้โห คือกะจะไม่ด่าแล้วจริงๆเกมนี้ โอนาน่าที่ดีมาทั้งเกมแทบจะเป็น สุภาพบุรุษของ โอลด์แทรฟฟอร์ดคืนนี้เลย ลายฟอสเตอร์หลุดไปยิงติดโอโดแบร์ยิงไกลก็ติดมงปุ๊บก็เซฟมือเดียว เสือกพลาด โอเคโทษโอนาน่าคนเดียวไม่ได้จริงๆครับลูกนี้ต้องโทษคาเซมิโร่เป็นหลักเลยก็ว่าได้เพราะถ้าคาเซมิโร่ไม่มงเบาลูกนี้โอนาน่าก็ไม่ต้องออกมาต่อยแต่โอนาน่าก็ไม่ควรออกไปต่อยเขา แล้วสุดท้ายก็โดนจุดโทษครับกรรมการไปดู วี อาร์ ก็ก็กรรมการเห็นแล้วก็คัดค้านมาห้อง วี อาร์ ก็คัดค้านมาก็เขาก็ไปดูที่จอแล้วก็เป่าจุดโทษให้ ซึ่งผมมองว่าผมจะไม่เถียงเลยลูกเนี้ยยังไงก็จุดโทษออกไปต่อยเขาเต็มๆเลย คือไอเกมที่เจอวูฟอะรอดมาได้เพราะโชค ไอเกมเนี้ยโดนละ โอนาน่าต่อยครับแล้วสุดท้ายแล้วอัมดูนี่ก็ลุกขึ้นมายิงด้วยตัวเองนะครับก็ยิงเข้าไปด้านขวา นิ่มๆก็ตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ณเวลานั้นเป็นนาทีที่แปดสิบแปดแล้วครับ คือไม่รู้จะสู้ยังไงแล้วแบบ โดนแบบ จะเอาเวลาไหนไปยิงเขาคืนครับ แต่ ก็ยังได้พอลุ้นครับเพราะว่ามีจังหวะที่แอนโทนีเข้าซ้ายแล้วปั่นไปโดนมือน่าจะเป็นอาซินยงผมไม่แน่ใจนะผมจำไม่แน่ใจชื่อนักเตะเบอร์ลี่แต่ว่าโดนมือ โอเค ผมมาพูดเรื่องจังหวะนี้ ดีกว่า โอเคคือผมมองว่าผมพูดถึงแมนยูมาเยอะแล้วด่าแมนยูมาเยอะแล้ว แล้วก็เกมนี้พูดตรงๆคือผิดหวังกับแมนยูมากๆนะครับไม่ว่าคุณจะด่าอะไรก็ตามด่ากรรมการด่านู่นด่านี่แต่ผมคิดว่าแมนยูผิดเต็มๆแล้วก็วันนี้ไมนูหายด้วยแบบว่าหายไปจากเกมเลยไม่ได้มีส่วนร่วมเลย แล้วก็เทนฮากก็ มีการเปลี่ยนตัวที่โอเคฮอยลุนออกแต่ว่า มันมันดูไม่มันดูไม่มีอะไรอะฮะ การที่เอาฮอยลุนออกแล้วเอาอามัดลงมาเหมือนตอนนี้พอเราฮอยลุนเราเงียบปุ๊บอะครับเรามีปัญหาเพราะเราไม่มีกองหน้าตัวอื่นใช้ละ เราฮอยลุนเงียบคือเปลี่ยนออกคือจบละ แต่โอเค แอนโทนี เลี้ยงมาด้านขวานะครับแล้วก็ปั่นซ้ายแล้วก็ไปโดนมือนักเตะเบอร์ลี่ โอเค ลูกเนี้ยผมมองได้สองแบบ แบบหนึ่งก็คือรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ไม่น่าได้ว่ะเพราะว่าถือว่า แขนมันก็อยู่ใน ถือว่าลำตัวแต่การที่ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยเดี๋ยวลุกให้ดูเลยอะ <coughs> คือความรู้สึกผมอะ แขนอะ มันมันมีการแบบมันมันอยู่แบบประมาณเนี้ยแล้วมันสะบัดมันดูสะบัดนะฮะ คือมันพอมันโดนแล้วมันสะบัดไปข้างหลังอะ คือผมรู้สึกว่า โอเคมันอาจจะไม่ควรได้แต่มันให้ได้เหมือนกันนะในมุมมองผมนะคือใครจะคิดอย่างอื่นก็อันนี้อีกเรื่องนึงแต่ผมคิดว่ามันก็ให้ได้และให้ไม่ได้ในเวลาเดียวกันมันแล้วแต่ดุลพินิจแต่ทีนี้ผมแอบนึกถึงลูกวันบิซาก้า ที่เจอในคอมมูนิตี้ซึ่งอันเนี้ยไม่ได้เกี่ยวกับการที่แบบมาทวงความยุติธรรมว่าเออเฮ้ยทำไมตอนนั้นวันบิซาก้าทีวันบิซาก้าผมโดนแล้วทำไมเบอร์ลี่ไม่โดนอันนี้ไม่ใช่อย่างนั้นแต่ผมแค่นึกออกแค่ตอนวันบิซาก้านะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นแมนยูหรือเปล่านะ แต่คือตอนวันบิซาก้าผมรู้สึกว่ามันก็ประมาณนี้นะมันก็อยู่ประมาณเนี้ยแล้วก็โดนแล้วก็สะบัดแล้วก็พอสะบัดไปข้างหลังอย่างเงี้ยมันก็ดูน่าเกลียดกว่าเดิมอีกพอโดนแล้วสะบัดไปนะ ดูน่าเกลียดกว่าเดิมแล้วก็เป่าให้ทีนี้ลูกเนี้ยผมรู้สึกว่ากรรมการแกมั่นใจมากเลยว่าไม่ไม่ยังไงก็ไม่โดน วี อาร์ ก็มั่นใจซึ่งไอ้โดนโดนแน่ๆละแต่คือจะให้ไหมอีกเรื่องหนึ่งซึ่งดูมั่นใจว่าว่ายังไงก็ไม่ได้ ผมรู้สึกว่ามันเอ้ยมันแบบมันดูขัดใจผมนิดนึงนะผมรู้สึกว่ามันให้ได้อะในระดับหนึ่งเลย แล้วผมก็รู้สึกว่า ทำไมเขาไม่ หุบไปเลยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าการหุบแขนอยู่ลำตัวไปเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วครับวิถีบอลน่ะมันเข้าได้นะฮะ ถ้ามือมันไม่ถ้าให้คิดดีๆครับต่อให้มือมันจะอยู่ในระดับประมาณนี้แค่ไหนอะครับแต่ถ้าวิถีบอลมัน ปั่นเข้าหาประตูแล้วมันโดนแล้วมัน ไม่ได้ประตูฮะ มันเท่ากับอะไร ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยไปสามารถคิดได้ถึงกฎได้เลยนะ ว่าจะปรับเปลี่ยนกฎยังไงว่าเฮ้ยเขาควรจะแบบนาบลำตัวไปเลยหรือเปล่า หรือว่า มือกุมแขนไว้อย่างนี้เลยหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ อันนี้ผมไม่รู้นะ ผมไม่รู้ แต่เพียงแค่ว่า อะไรอย่างเงี้ย มัน มัน มันมีความดุลพินิจของแต่ละเกมมากๆ ด้วยความที่ เฮ้ย คำว่าแขนเนี่ย อยู่กับตัวเนี่ย มันเรียกว่า มัน มันดูยังไง อย่างนี้เรียกว่าอยู่ไหม อย่างนี้เรียกว่าอยู่ไหม อย่างนี้เลยเหรอ หรืออย่างนี้ คือมันมีความแบบ ไม่ได้ ได้ไม่ได้สูง แล้วผมเห็นหลายๆเกมที่แขนมัน ประมาณนี้ บางทีก็ได้ บางทีก็ไม่ได้ ผมรู้สึกว่า มันต้องไปดูเรื่องกฎ ดูเรื่องดุลพินิจกรรมการกันใหม่ว่ามันควรจะมีอะไรการปรับเปลี่ยนอะไรในเรื่องนี้ไหมนะฮะ แต่ก็ไม่ให้จุดโทษ แล้วก็สุดท้ายก็จบเกมนะฮะ ก็แมนยูก็ เสมอไปในบ้านกับเบิร์นลี่นะครับ ก็ลำบากตอนนี้นะครับ ผมยอมรับเลยว่า โห จะ ทำไมแบบกับเบิร์นลี่ยังลำบาก ลำบากทุกเกม เชฟฟิลด์ก็ลำบาก คือ เชฟฟิลด์ที่แบบอันดับสุดท้ายก็ลำบาก เพราะฉะนั้นต้องผมมองว่าในอนาคตนะครับ เดี๋ยวต้องดูกันอีกเยอะ ว่าเทนฮากจะอยู่จะไป นักเตะหลายๆคน ผมควรว่าผมคิดว่าปีนี้ควรจะต้องไปได้แล้วนะฮะ มันคือระเบิดเวลานักเตะที่ ผมจะไม่พูดชื่อละกัน เพราะผมมันผมคิดว่ามันเดี๋ยวมันมีการถกเถียงกันเยอะ แต่ว่าผมมองว่า นักเตะหลายคนมันไม่มี มาตรฐานที่ดีพอตลอดเวลา มันมีเกมที่ดีไม่ดี และสุดท้ายแล้วมันก็เป็นปัญหาของแมนยูครับ พอมันมีเกมที่ดีไม่ดี มันก็ควรจะไปเนาะ เพราะว่าแมนยูเราควรจะมีมาตรฐานที่ดีตลอดเวลา ไม่ใช่มีดีบ้างไม่ดีบ้าง มันไม่ใช่มาตรฐานของแมนยูนะครับ โอเคครับ เกมนี้เบอร์ลี่เสมอแมนยูไป หนึ่งหนึ่ง นะครับ วันนี้ผมมาแทนนะครับศิวัตรวันนี้กลับมาแทนละ แล้วเดี๋ยวอาจจะได้มาแทนอีกในอนาคตนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ มีอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม